ครับมดผมอยากจะให้ดูเป็นกรณีศึกษาไม้แก้ไข
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นไงครับไม้ต้นนี้
คือไม้ต้นนี้ทีแรกเขาเป็นไม้ทรงต้นครับอาจารย์เดี๋ยวผมส่งภาพให้ก็คืออันเนี้ยเป็นกิ่งหนึ่งแล้วตรงเนี้ยเป็นต้นเขาตั้งขึ้นไป
ครับผม ครับ
ทีนี้ผมก็มาตัดต้นเขาทิ้ง
ครับ
แล้วเหลือกิ่งหนึ่งไว้กิ่งเดียวแล้วทีนี้ผมก็มาพลิกองศาการปลูกเขาทำเป็นทรงแบบตกกระถาง
ครับ
มีอยู่แค่นั้นเลยครับ
ก็เลยพลิกองศา
ครับ
เพราะนั้นก็เลยคือแก้ไขนั่นเอง
ครับผม
ทีนี้ก็เลยเป็นตำนานเรื่องยาวเลย
<laughs>
นะก็ยาวพอสมควรทีนี้กิ่งนี้มันยิงแล้วมันเป็นกิ่งหนึ่งมาแล้ว
เป็นกิ่งหนึ่งครับ
ก็ลงมาถึงตรงนี้แล้วก็เสริมเพิ่มต่อมา
ครับ
นะต่อมาตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เลยได้ตกยาว
ทีแรกเขายาวเลยครับแล้วผมมาตัดออก
อ๋อ ไม่ต้องการยาวมาก
ครับผม
ยอดบนก็จะไม่ให้ใหญ่มาก
ก็เนี่ยแต่ก็จะตัดทดเขาแล้วครับอาจารย์
เลี้ยงขนาดแล้วตัดทดนะฮะ
ครับผม
ตรงนี้สำคัญยิ่งนะฮะเลี้ยงขนาดแล้วตัดทดทำไมไม่ตัดออกก็คือต้องการให้มัน
สัดส่วนอะไรหลายๆอย่าง
ให้กิ่งให้โคนมันใหญ่
ครับเนี่ย
ให้ตรงนี้ให้มันใหญ่
ผมเลี้ยงตรงนี้มาตั้งหลายปีนะครับแล้วก็มาตัดตรงนี้ทีนึงเนี่ยแล้วเลี้ยงที่ว่าแต่ทีนี้ก็มาตัดตรงนี้ครับเนี่ย
ครับ ก็คือเลี้ยงให้ใหญ่เพราะนั้นก็ต้องมี ใบปรุงอาหาร
ยังไม่
นะฝนลงเม็ดแล้วครับที่กรุงเทพมหานครฝนตกเมื่อวานก็ตกไปคุณมด
ตกครับ
ตกนะครับที่บ้านก็ตกนะฮะต่างคนต่างตกนะอยู่กรุงเทพเหมือนกันตัวคนละส่วนนะครับ ต้นนี้อยากจะให้ดูในกรณีศึกษาการปรับทรงไม้ถ้าไปไม่ได้ปรับเลย
ครับผม คืออย่างไม้ต้นเนี้ย สมัยนั้นไปซื้อมาจากหน้าเจเจเป็นคนจีนเอาเข้ามาขายครับอาจารย์ได้ยุคหนึ่ง
อ๋อ ไทรใบกลม
เป็นไทจีนใบกลม
ไทรจีนใบกลม
แล้วทีเนี้ยแบบทีแรกปลูกเป็นทรงต้นมันก็ไม่ดูยังไงมันก็ไม่สวยอ่ะหลายปีแล้วครับ
มันไปไม่ได้
ก็เลยมาตัดเลย
ใครที่รากไม่สวยตัดได้นะมดแตกใหม่ได้นะ
แก้ได้ตลอดนะครับต้นไม้อ่ะ
นะโดยเฉพาะโพไซไกลเนี่ย นะแก้ได้นะครับเพราะนั้นก็อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาให้ทุกท่านนำไปแก้ไม้ได้เห็นต้นไหนมันไม่ไหวแล้วก็แก้ได้นะคุณมดนะ
ครับผม
ครับก็นำเสนอไทรจีนใบกลมต้นนี้เคยรีวิวไว้แล้ว ตอนนี้ดำเนินการมาถึงขั้นนี้แล้วในส่วนตกเรียบร้อยต้องสร้างตกก่อน
ครับผม ตอนหลังผมทำไม้ตกผมจะทำข้างล่างก่อนเพราะข้างบนเนี้ยมันทำเมื่อไหร่ก็ได้
ทำเมื่อไหร่ก็ได้ยังไงก็จบนะ
ถ้าไปทำข้างบนนี้แน่นนะข้างล่างเนี้ยไม่กระดิกเลยครับ
ไม่ไปเลยโพฮาวายให้ FC ได้ชมว่าไม้ชนิดนี้มีเสน่ห์ ขนาดไหน นะครับ นะโพฮาวายเนี่ย
เป็นไม้ที่น่าเล่นจริงๆนะครับอาจารย์
นะนี่มันใบเล็ก
ผมชอบมากเลยอะ
เอาอย่างนี้ให้ดูก่อนยังไม่จบอย่างนี้ใช่ไหมคุณมด
โอ้ใบมันสองฝ่ามืออะครับ
นะฮะอย่างนี้นะครับมันจะใหญ่มาก นะถ้าเรายังสร้างไม่จบ แต่เป็นไม้ที่สามารถที่ตอนจัดรากได้ง่ายผมได้รีวิวไว้แล้วนะฮะ
นี่ครับอาจารย์
ในการจัดราก
ใบเขาหนึ่งใบเนี่ยสามารถบังต้นเขามิดได้เลย
โอ้ บางต้นได้มิดได้เลย
<laughs> จากใบเท่านี้
นะครับ
แล้วย่อมาเหลือแค่นี้ครับ
แต่ทีนี้มหัศจรรย์อย่างยิ่งก็คือหลังจากที่เราสร้างไปเรื่อยมันจะเล็กลงเล็กลงมันก็มีเทคนิคลองย้อนดู เกี่ยวกับโพฮาวายคุณมดได้อธิบายความรู้ไว้หมดแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับคุณมด ต้นนี้สร้างตอนที่ผมมารีวิวก็ประมาณปีกว่าแล้วนะแต่จริงๆแล้วโครงสร้างจบหมดแล้ว
ครับผม ครับ
ดูใบเขาเด เราก็ control เข้าไปอย่างเงี้ย
เนี่ย <laughs> แต่
นะอันนี้จริงๆแล้วลงกระถางได้แล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ลงกระถางจริงแล้วแต่ผม
นะ ถ้าใครจะเอาก็มาเดี๋ยวลงกระถางกิ่งให้
ยังไม่ค่อยอยากลงเพราะว่าหนึ่งถ้าลงกระถางบางแล้วมันดูสวยจริงแต่ไม้มันโทรมอาจารย์
เราก็
เราตั้งอยู่กับบ้านก็ใส่กระถางนี้ไปก่อน
คุมไว้ก่อนคุมได้นะต้องถามเทคนิคการเลี้ยงด้วยนะฮะใครที่มาซื้อไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่จากคุณมดนะ
แต่ถ้าใส่กระถางหนาอย่างเงี้ยบางทีผมจะรดน้ำเขาวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องระวังเอา
ใช่ใช่ถ้าเราไปอัดเขาเต็มที่ใบเขาใหญ่แน่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านต้องถามนะถามคุณมดนะครับว่าไม้แต่ละต้นนั้นเลี้ยงอย่างไรเนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ไม้ผมนะให้คุณมดสร้างให้นะครับ จะจบหมดแล้วนะโครงสร้างแก้ไขโครงสร้างกิ่งเมนกัน
รอรายละเอียดชุดบนครับ
โอ้โห เอาเหงื่อตกเหมือนกันนะครับเนี่ย เหลือรายละเอียดนะคุณมดนะ
รายละเอียดชุดบนครับข้างล่าง1 2น่าจะดีแล้วครับ
นะครับ ต้นโน้นเป็นโพฮาวายใหญ่คุณมด
ครับข้าง
ต้นใหญ่นะ
บนปล่อยฟูไว้อยู่ครับอาจารย์
ปล่อยฟูไว้อยู่ยังไม่ได้ทำอะไร นะครับก็เดี๋ยวรอสร้างไปเรื่อยต้นนี้ได้แล้วโชว์ได้แล้วนะครับ มันเป็นไม้ต้นนี้มันมีจุดเด่นที่ไม้ก่อหินนะ
ครับ
อันนี้ใบนี่เอาเล็กลงได้นะครับเล็กขนาดนี้
เล็กลงได้ครับตอนนี้เลี้ยงอยู่นะอาจารย์
เนี่ย เลี้ยงอยู่ เหลือรายละเอียดโครงสร้างเสร็จหมดแล้วนะฮะ
ครับรายละเอียดข้างบนมันกว้างกว่าเดิมนิดนึงครับ
นะรายละเอียดเสร็จหมดแล้วจบหมดแล้วนะครับเนี่ยหินสวย อย่าให้หินหักกันแล้วกัน นะครับไม้ต้นนี้นกทำรังได้เลย ตรงพุ่มใหญ่ประมาณเมตรกว่านะครับ เนี่ยต้นนี้ก็สวย นี่เนี่ยโพฮาวายก็จะแดงก้านแดงเนี่ยโพฮาวายก้านแดงนะผมเรียนท่านอย่างนี้ก็แล้วกันนี่เห็นไหมมันจะมีก้านแดงก้านเขียวนะท่านสังเกตให้ดีอันนี้ถ้าก้านแดงจะใบกลมเป็นรูปหัวใจดิกเลยนะครับนะสร้างกันแล้วกัน นะผมก็รีวิวให้ดูเพื่อท่านจะได้ไปสร้างไง นะว่าสร้างถึงขั้นตอนไหนขั้นตอนไหน นะถ้าลำดับขั้นตอนไปอย่างเงี้ยครับ นะพอเสร็จแล้วถ้าปล่อยฟูเราต้องการโชว์ก็จะให้มันใบมันเต็มใช่ไหมคุณมด
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย พอใบออกมาจะสวย
ครับ
ส่วนบนก็สร้างรายละเอียดอยู่
กำลังทำอยู่ครับ
นะพอส่วนบนสร้างรายละเอียดก็ต้องปล่อยให้ฟู ใบมันก็จะใหญ่แต่ถ้ามันจบหมดแล้วก็ต้องให้
ใบเล็กเหมือนกันหมดอะครับ
ใบเล็กแบบนี้ ต้อง save แบบนี้นะ
ครับ
เพราะนั้นโพฮาวายก็ประมาณนี้นะให้ทุกท่านได้ดูใครสนใจที่จะสร้างนะครับคุณมดครับ
น่าเล่นครับ
น่าเล่นนะฮะขอบคุณมากครับโอ้โหบรรยากาศดี
ครับ ครับ